อย่างตอนนี้เขาบอกเขาสวดมนต์ได้3 เดือนแล้วนะครับหลวงตามักจะฝันร้ายกับฝันดีสลับกันอยู่เป็นประจำเลยครับ
ถูก หลวงตาก็เป็นอย่างนั้นนะเมื่อก่อน
ครับ
เพราะจิตสุดท้ายเนี่ยถ้าไปดีคิดดีมันก็จะฝันดี ถ้าไปไม่ดีมันก็จะคลื่นของความไม่ดีมันดึงไปเพราะเราหลับเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ แต่มันไปฝันร้ายได้ยังไงหรอ มันต้องมีสายใยสิที่เราทำไว้ไง ทำไว้ในอดีตไง
ครับ
ที่เราบันทึกไว้นั่นแหละ
อืม
เราไปไหนบางทีเรายังมีความรู้สึกเลย ว่ามันคุ้นๆว่าตรงเนี้ย ไม่เคยมานะ <laughs> นั่นคืออดีตนะ อดีตเพราะมันคุ้นมีความคุ้นมากเลย
ครับ แล้วขณะที่เราสวดมนต์นะครับหลวงตาเขาบอกมักจะมีอาการคล้ายๆว่าเหมือนลมมันตีขึ้นเหมือนจะเลอแล้วก็หาวน้ำตาไหลทั้งๆที่ ก่อนสวดมนต์ก็ไม่ได้มีอาการอะไรปกติครับอาการเหล่านี้จะมีเฉพาะตอนที่เราสวดมนต์อย่างเงี้ยครับ
ใช่ เวลาสวดมนต์ พุทธมนต์ที่เราสวดขึ้นมาที่จิตเรา มันก็ไปที่ธาตุ <coughs> มันไปปรับธาตุนะ สวดไปเรื่อยๆจนมันหายนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวมันก็หาย
เดี๋ยวมันหายไปของมันเอง
มันหายไปแล้วมันไม่มาแล้ว
ครับ
เพราะมันหมดแล้วไง
แล้วอย่างเวลาเสียงเปลี่ยนล่ะครับเช่นว่าสวดสวดอยู่แล้วเสียงเราก็เป็นเสียงใครไม่รู้ไงครับ
โอ้เพื่อนเรา บุญมันน้อย
ครับ
จะลำพังมาน้อมมันได้น้อย
ได้น้อย
ก็เลยซ้อนเข้าไปเลย
ครับ
ครึ่งครึ่ง คนละครึ่ง
<laughs> ครับ
เสียงเราก็จะแก่มั่งเด็กมั่งอะไรประมาณนี้
อ๋อ
ลานบินพวกลานบิน
ลานบิน
พวกมีพวกเยอะไง
ครับ
พวกที่โลกในโลกวิญญาณที่ <laughs> อยากได้บุญเยอะๆมันก็ซ้อนเลย
ครับ
มันต้องผูกพันกันในอดีตนะ มันจึงจะซ้อนได้
ครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสวดอยู่นะครับหลวงตาแล้วก็จะมีเสียงอีกเสียงหนึ่งมาสวดกับเราพอเราหยุดสวดเขาก็หยุดตามครับ
เอาก็วิญญาณเข้ามาสวดกับเราไง
อ๋อ ครับปกตินะครับ
วิญญาณ
ไม่ต้องกลัวเขาใช่ไหมครับ
ไปกลัวยังไงอะ แสดงว่าบทสวดนี้ มีพลังงาน มีขึ้น ที่มากเขาถึงมาสวด
ครับ ทำไมยิ่งสวดแล้วถึงยิ่งไม่อยากคุยกับใครยิ่งคนที่เรื่องเยอะจุกจิกเรายิ่งจะเหมือนถอยห่างหรือหนีเขาเลยเงี้ย
ใช่ ไม่อยากบันทึก
ครับ
ถ้าสวดไปนานๆมันเพลินแล้วมันจะหนีจากห่างพวกอารมณ์พวกนี้
ครับ
ไม่อยากยุ่งอยากอยู่คนเดียว
อืม
อยากอยู่กับผีอ่ะ
ครับ และอย่างคนที่เขาป่วยนอนไม่ได้สตินะครับหลวงตาคือเขานอนนิ่งเฉยๆแล้วเราจะช่วยเขายังไงการที่เราสวดมนต์แผ่ให้เขาหรือเปิดบทสวดให้เขาฟัง
ไม่ยากอะ ต้องเอารูปหลวงปู่หรือพระเนี่ยไปวางข้างๆเขา
ครับ
แล้วก็เปิดบทสวดหรือไม่ก็ เปิด สวดตามเวลาที่เขาสวดเนี่ย ไม่แน่นะเขาอาจจะ มีความรู้สึกไปเรื่อยๆนะ มีหลายคนนะ
ครับ
ได้นะ
อ๋อเพราะตาเขายังมองเห็นอยู่
ใช่
อืม
ถ้าเขามองดูภาพก็ได้ภาพหลวงปู่ก็ได้
ครับ
ปวดขา เหยียดขาก่อน
ตอนที่สัพเพพร้อมกันเขาบอกว่าที่สัพเพให้หลวงตาครับ ตั้งแต่เริ่มสัพเพจนถึงสัพเพเสร็จนะครับเขาบอกว่าขนลุกไปทั้งตัวจนสัพเพจบเลยนะครับ
ดีฮะ
ครับ
แสดงมีความเมตตา
แล้วทำไมช่วงที่ตื่นนอนใหม่ๆนะครับหรือว่าช่วงที่เผลอๆเขาบอกว่าคือตั้งใจจะสวดบทจักรพรรดินะครับแต่อยู่ๆมันก็ไปเป็นบทโยโทโสเองเนี่ยครับ
มันเป็นการคลื่น ที่เราเคยปรามาส คลื่นที่เราไม่ดีอ่ะ มันจะมาแล้วเราก็จะหลบไป
ครับ
หลบไปโยโทโสมันไปเองนะทุก
อืม ไปเองครับ
ไปเองฮะ
ครับ
ไปเองเนี่ยจิตระดับไปเองเนี่ย มันเป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่เราสวดทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นภาพนะ บางคนบอกไม่เห็นอะไรเลยจริงๆไม่ใช่ มันเป็นความรู้สึกทุก เหมือนเราเกิดมาจำความได้เนี่ยเราก็บันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงมันก็เป็นความรู้สึก
ครับ
เราเห็นแล้วก็สิ่งที่เราเห็นมันก็จะมีความรู้สึกใช่ไหม แต่มันเป็นทางโลกเหมือนเราเรียนมาเนี่ยเรียนโลกมันก็เป็นทางโลก เหมือนกัน สวดมนต์เหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกเหมือนกัน
ครับ
ความรู้สึก พระที่เรามองเนี่ยตาเราเห็นพระจิตเราสัมผัส ความรู้สึก ว่าพระท่านสว่างหรือมั่งหรือไม่ยิบยิบยับยับ อย่างเรามองหลวงปู่เนี่ย นานๆเนี่ยท่านก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางทีตาท่านก็จะพริบ บางทีท่านก็จะยิ้มยิ้มบางทีท่านก็หัวเราะ ภาพท่านไม่ได้หัวเราะนะ แต่ความรู้สึก มันเป็นนามธรรมอะ อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ ความรู้สึกทางโลก ห่างบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกทางธรรมเหมือนครูบาอาจารย์เขาไปอยู่วัด อยู่ในป่านั่นน่ะ ความรู้สึกทางโลกเขาไม่มีไง นี่ก็จ่ออยู่กับคำภาวนากรรมฐานนะ มันก็จะมีความรู้สึก กับภพภูมิทั้งหลาย ใช่ไหมล่ะความรู้สึกว่าใครนึกถึงเราอะไรประมาณนี้แต่เราเนี่ย โลก ก็มี สวดก็มีไม่ได้ฝึกจริงๆจังๆไง มันมีทั้งโลกมันมีทั้งธรรมเดี๋ยวก็มีความรู้สึกทางโลกทางตาหูจมูกลิ้นกายพามาสวดมนต์เนี่ยมันก็ ห่างจากความรู้สึกทางโลกแล้วหลับตาก็อยู่กับพุทธมนต์บางทีก็จะมีภาพมีความรู้สึก อดีตเรามั่ง ปัจจุบันมั่งอะไรประมาณนั้น มันเป็นความรู้สึก ถ้าเราสวดนานๆเข้าเนี่ยเราจะเข้าใจนะเวลาเดินไปไหนเนี่ย วิญญาณเฉพาะวิญญาณเนี่ยเราจะมีความรู้สึกอยู่นะ
ครับ
เหมือนที่เราเข้ามาเขาต้องเห็นนะ เขาเห็นด้วยความรู้สึกอ่ะ
ครับเพราะมันเกิดขึ้นมาเอง
ใช่
ครับ
เราไม่ได้บังคับมันเห็นเองนะ
เราไม่สามารถกำหนดให้คนมีชฎาให้เราเห็นได้
ไม่ คนที่กำหนดความรู้สึกได้นี่คือคนที่ชำนาญ
ครับ
เข้าใจไหมเหมือนสมัยก่อนเนี่ย บางคนก็ฝึกกับหลวงปู่เนี่ย เขาจะมองภาพท่านเรื่อยๆหลับตาลืมตาหลับตาลืมตาสวดมนต์ไปด้วยนะแผ่ไปด้วยก็ลืมตาหลับตา นานเข้าภาพท่านก็ยิ้ม
ครับ
ยิ้มมองเมื่อไหร่ก็ยิ้มมองเมื่อไหร่ก็ยิ้มมองเมื่อไหร่ก็ยิ้มไม่มองนึกก็ยิ้ม นึกก็ยิ้ม นี่คือจบหลักสูตร พุทธพงศ์ปัญโยแล้ว เอาจริงนะทุก อยากรู้อะไรอยากรู้บ้านเราเหรอ นั่งอยู่เนี่ย กำหนดบ้านเลย กำหนดไปหลวงปู่เดี๋ยวหนูไปดูบ้าน กำหนดบ้านปั๊บกลับมาที่ท่าน ท่านก็จะยิ้ม พอท่านยิ้มท่านก็หายไป ภาพบ้านก็เกิด ทุกก็โทรศัพท์ไป เนี่ยเดี๋ยวนี้มันพิสูจน์ได้อย่างนั้นน่ะ
ครับ
เอาเนี่ย เอามาทำอะไรตอนเมื่อกี้ทำอะไรโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเล่นเกมอยู่ใช่ไหม
ครับ อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ภาพที่เห็นน่ะมันไม่เห็นทั้งวิญญาณทั้งเห็นทั้งมนุษย์นะ
โอ้
เห็นหมดเลยนะตุ
ครับ
ที่เราฝึกบ่อยๆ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 เข้าวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีๆเนี่ย ไม่ต้องแล้ว ท่านรีเลย์เรียบร้อยแล้ว พอจะกำหนดดูมันเห็นเลยแล้ว
อืมครับ
ไม่ต้องผ่านท่านแล้ว แสดงว่าชำนาญแล้ว ชินแล้ว
โอ้
แต่ปัญหาเนี่ยจะทำยังไงให้มันชินนี่
ครับ
คุณต้องหนีจากโลกแล้ว
โอ้
ถ้าจะเอาจริงๆเลยนะ อันนี้จากอารมณ์ทางโลกคือมาอยู่ในสนามกอล์ฟนี่ก็ได้
<laughs>
ดึกดื่นมาเฝ้าให้เขาเลยเขาไม่อยู่หรอก
ครับ
โบวิเวกแน่นอนเลยฮะ อยู่ได้ท่านก็อาจจะเห็น วิญญาณด้วยตาเปล่าเนี่ยนะ <laughs> อาจจะเห็นเทวดาหรืออาจจะเห็นอย่างนี้
ครับ
กล้าไหมล่ะ ถ้ากล้าท่านก็จะ เป็นผู้ที่เข้าใจในโลกมนุษย์ในโลกวิญญาณนะ
อืม
อย่างดีเลย
โอ้ถ้าฝึกได้แบบนั้นแล้วไม่มีใครหลอกเราได้เลยนะครับ
โอ้ยกเว้นจะหลอกเขาเองนะ ยกเว้นจะให้หลอก
ครับ
ทุกอย่างมันฝึกทั้งนั้นนะทุ
อืม
นั้นครูบาอาจารย์เขาจะฝึกทำไมล่ะใช่ไหม เขาก็ฝึกกันทั้งนั้นนะ มาดูเราขนาดเราฝึกมั่งไม่ฝึกมั่งเนี่ยเรายัง พอจะเข้าใจมั่ง
ครับ
ถ้าเราจริงๆจังๆเรา ท่านบอกว่าโลกนี้นะไม่ใช่ของใครนะต้องฝึก
อืม
ไอ้ตำแหน่งในโลกเนี่ยไม่ใช่ของใครตำแหน่งพระเจ้าพระปัจเจกหรือพระเนี่ยไม่ใช่ของใคร
ครับ
ไปแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยหรอก พระเจ้าตรัสรู้ไปไม่รู้กี่องค์อ่ะ ท่านเอาไปไหมไม่เอาไปทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
ครับ
เราก็กรรมในอดีตเนี่ยอยู่ในโลกเนี่ย ไม่ได้ไปไหนหรอก เราก็มาจากอดีตนะการกระทำปัจจุบันก็คืออนาคต เวลาตายออกจากร่างก็รีเลย์กลับแล้ว
อืม
กอกลับนะหนังกอกลับนะ
ครับ
<laughs> กอกลับด้วยความรู้สึกสุดท้ายที่ออกจากร่างนะ ถ้าเราบันทึกอะไรไว้ไปตามนั้นนะ
อ๋อ
ถ้าเราฝึกกรรมฐานทุกวันนะตอนแก่เนี่ย ค่อยๆแก่เนี่ย มันก็ไปเทวดาหรือพรหม
ครับ
หรือไม่ก็เกิดเลย จะเอาแบบไหนหรือไม่เกิดก็ได้
<laughs>
อ้าวจริงมันอยู่ที่กำลังใจ
หลวงตาทำได้ยังไงครับที่ทำให้คนสวดมนต์เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
อ้าวเขาสวดแล้วเห็นผลเขาไม่สวดได้ยังไงล่ะ หลวงปู่ท่านหลวงพ่อท่านบอกเองสวดดิ เองเห็นผลเนี่ยเองผลเห็นผลแล้วเองก็ต้องไปหลอกให้คนเขาสวดดิ
เอาเริ่มจากเราเห็นผลก่อน
หลวงตาก็หล่อเขาไปทั่วเลยนะ
ครับ
เห็นใครบอกให้สวดมนต์ดิบางคนป่วยบางคนมีธุรกิจบางคนมีอะไรเอาก็สวดมนต์ดิ
อ๋อ ครับ
<laughs> พอเขาสวดเขาเห็นผลแล้วเขาจะไม่สวดไม่เอา
ครับ
สวด
ที่เรานั่งนั่งกันอยู่นี่โดนหลอกกันมาหมดเลยนะครับ
ไม่หลอกต่อบางคนหลอกต่อ หลวงตาก็โดนหลวงพ่อหลอกเหมือนกัน
ครับ
ข้าหลอกให้เองสวดนั่นนะ
หลอกให้มาทำความดี
เองสวดแล้วเองก็ต้องพิสูจน์นะท่านบอกให้พิสูจน์เป็นระยะระยะไป
ครับ
ถ้าเองไม่พิสูจน์อะไรเลยเองแค่จะเบื่อแล้วเองไม่สวดแล้ว
อืมมันเหมือนหมดไฟไม่มีแรงทำต่อ
ไม่มีแรงเพราะ ไม่รู้สวดแล้วไม่ได้อะไรเลย
ไม่รู้จะไปทิศทางไหนต่อเงี้ยครับ
ใช่ เพราะไม่ได้พิสูจน์ในสิ่งที่ตัวเองเรียนไง
ครับ
เราเรียนสวดมนต์เราก็ต้องพิสูจน์ว่าสวดแล้วดีไหม หล่อขึ้นไหมเนี่ย อายุแก่ช้าลงไหมอะไรเนี่ยใช่ไหม
ครับ แล้วที่ว่ามันฝึกไปแล้วมันตันอย่างเงี้ยครับหลวงตา
ไม่มีตันตุ
ไม่มีตัน
โอ้งานยังเยอะมากขึ้นนะ
ครับ
พอรู้ว่าตัวเองตายได้จะไปไหนไง
โอ้
อ้าวรู้แน่นอนนะ เพราะห่างจากความรู้สึกทางโลก
ครับ
สิ่งที่ตัวเองบันทึกไว้ในอดีตเนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็อยู่ตรงที่เราทำนั่นแหละ มันไม่ได้เอาไปด้วยเนี่ย
อืม
แต่จิตเป็นตัวบันทึกไง
ครับ
ถ้าเรานึกมันก็มาแค่นี้ก็รู้แล้วว่า <laughs> ชาติหน้ามีชาติที่แล้วมี
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่น่ากลัวตรงไหนนี่
อืม
น่ากลัวไหม คนที่กลัวคือคนที่ไม่รู้ไง
ครับ
คนรู้ก็ไม่กลัวหรอก เพราะนั้นเราก็ฝึกให้รู้ไง
อืม
<laughs> รู้ แล้วเราก็จะไม่กลัว เวลาเราจะตายเราก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เดี๋ยวกูตายแล้วกูไปแล้ว กูไม่ห่วงอะไรแล้วหรอกเพราะไม่ใช่ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ไง
เอาอะไรไปไม่ได้
ไม่ง่ายนะเอาไปจากความรู้สึก
ครับ อืม
ถ้าติดก็คือตายไปติดตรงนั้นแหละ ถ้าห่วงที่ก็ไปอยู่ที่ที่นะ จนกว่าจะหมดอายุไขนั่นแหละ
ครับ เพราะยิ่งคนที่เขาปรารถนาเป็นพุทธภูมิแนวทางการสร้างบารมีก็มีหลากหลายแบบ
โอ้ใหม่ๆก็บันทึกบุญอย่างเดียวแล้ว
ครับ
เก็บทุกอย่าง
เก็บบุญก่อนบันทึกบุญก่อน
ใช่ เนี่ยวิญญาณแถวนี้ฟังให้ดีนะโลกนี้ไม่ใช่ของใคร
<laughs>
ท่านไปห่วงที่ไม่ได้
อ๋อ
มันไม่ใช่ของใครไง
ครับ
หลวงพ่อท่านก็เปิดให้ดูแล้ว อดีตพระเจ้ากี่องค์มาแล้วเนี่ยยิ่งถิ่นนี้เนี่ย เป็นถิ่นของ พระเจ้าห้าพระองค์ทุ
โอ้
ห้าพระองค์แล้วเรายังอยู่เลยเนี่ย เราจะไปองค์ไหนไปพระศรีเหรอ
ครับทำไมไม่ไปเกิดเกิดกันซะ
หรือว่า ไม่ไปไหนเลย
ครับ
หรือยังอยู่แถวนี้อยู่
ครับ
แถวเชียงใหม่โยม
อ๋อ
ไม่ใช่ มันต้องฝึกนะ
ครับ
ไม่ฝึกไม่ได้ ขี้เกียจจริงๆกับเวลาหลับที่ไหนก็สวดให้หลับกันแล้วกัน จิตจะได้อยู่กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อยู่กับใจสนานาคมไง ไม่มีใครช่วยเราได้นะ เวลาป่วยนะใครป่วยแทนเราได้ เวลาตายไม่มีใครตายแทนเราอีกอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ยากหรอก ง่ายๆไม่ใช่พุทธศาสตร์โอ้ต้อง ลำบากต้องไป ทำตอบบะต้องโน่น อารมณ์ดีนี่แหละ บุญเข้าตลอด
ครับ
ทำยังไงให้มันดีอ่ะ ก็สวดมนต์ไปสิ ไม่เห็นยากตรงไหน หลวงปู่ท่านบอกคนดีเขาไม่ว่าใคร
คนดีไม่ว่าใคร
เขาไม่ว่าใคร
ครับ
ว่าเราเนี่ยแหละว่าอารมณ์ไม่ดีมันมาจากไหน เปลี่ยนอารมณ์ให้ดี
ครับ